สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับวันนี้นะครับนี่อยู่บนรถนะครับแต่วันนี้อยู่บนรถส่วนตัวนะครับวันนี้เรามา ขับรถเล่นนะครับขับรถเล่นอยู่ ที่จังหวัดน่านนะครับเรามาขับรถเล่นอยู่จังหวัดน่านอีกแล้วนะครับก็มาลองขับสองขับอยู่บนเขานะฮะเนี่ยมาลองใช้งานดูเนาะอันนี้เดี๋ยวก็นี่นะครับดูสิ เราลองเปลี่ยนเส้นทางนะครับเราลองเปลี่ยนเส้นทางดูนะครับ อันนี้วิ่งขึ้นมาเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเดี๋ยวเฉยๆแต่ตอนถึงเวลาเนี่ยที่มาถ่ายคลิปเนี่ยเพราะว่าจะบอกว่า ทาง เริ่มชันมากขึ้นเรื่อยๆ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 ดูสิเนี่ยเราขับแบบปกตินะ เห็นปะ ใส่เกียร์ดี ขึ้นไม่ค่อยมีปัญหาครับ เหมือนต้องแจ้ง ลูกค้าเลยเหมือนที่เคยคุยกันไว้ขึ้นไม่ใช่ปัญหาหรอกเพราะเราออโต้ถูกไหมเราใส่เกียร์ดีกันขึ้นมาอย่างเดียวอะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือวัดกันที่ตอนลง นะครับวัดกันที่ตอนลง นะว่าการใช้งานของแต่ละท่านเนี่ยนะครับว่า ใช้งานได้ขนาดไหนนะครับแต่ว่าขับฟอร์ดอะ ง่ายนะครับเกียร์มี2แบบให้ใช้นะครับสำหรับชาวออโต้ทั้งหลายแล้วมี2แบบให้ใช้ก็คือเป็นออโต้เลยนะครับก็คือใส่ตัว D ขับอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ไปเลือกล็อกเกียร์เอานะครับไปเลือกล็อกเกียร์เอากับ2ขับ manual นะครับสำหรับคนที่ขับ manual เป็นก็เปลี่ยนเกียร์ที่หัวเกียร์เอา เนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็ จะมา ทำเกี่ยวกับ เรื่องการขับบนเขาอีกหนึ่งคลิปนะครับทางขับบนเขาอีกหนึ่งคลิป เดี๋ยวให้ตากล้องถือแล้วกันเอาอีกแล้วรถบัสห้ามขึ้นดอยอีกแล้ว นะครับ ก็ อันนี้ก็ยังขึ้นเนาะอยู่บนยอดนะครับนี่เราวันนี้เรามา ที่ไหนนี่ ไม่เคยมานะครับถนนเส้นนี้ไม่เคยมานะครับที่แล้วมาถ่ายโค้งหมายเลข3เนี่ยครับอันนี้เราจะไปอีกที่หนึ่ง นะครับจังหวัดน่าน คือทางที่เราขับเราจะไป ผ่านเข้าสปัน เนาะ สูงมากอะ สูงมาก แต่ขับง่ายนะผมบอกก่อนนะครับที่ผมอะมาถ่ายอะมันก็อาจจะดูเป็นคอนเทนต์เดิมๆเนาะแต่ผมอยากถ่ายเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยตอนเราซื้อมามันพาเรามาเที่ยวได้จริงๆนะครับบางคนเนี่ยเพิ่งเคยขับรถคันแรกบางคน โอ้ยขับไม่ได้ขับไม่อะไรปุ๊บกดดันใช่ไหมแล้วก็ไม่กล้าขับเลยครับสวยงามไหมแล้วก็พาชมธรรมชาติด้วย นะครับ เมืองไทยมีที่เที่ยวที่น่าเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ขนาดผม ออกจากจังหวัดบ่อยนะผมยังเที่ยวไม่หมดเลย นะครับนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มานะครับดูทางถนนเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราขับเนี่ยถนนที่มีในกล้องมันผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะดูเหมือนจริงหรือเปล่านะครับถ้าอย่างเงี้ยมันก็มี ความโค้งนะครับขึ้นเนี่ยตอนขึ้นมาเนี่ยที่ผมขึ้นมาเนี่ยชันเลยนะครับ เหยียบอยู่มีตื้อไปเลยนะครับอย่างเงี้ยอ่ะตอนนี้เราใส่เกียร์ D อยู่เดี๋ยวผมเอาหมอนเก็บข้างหลังก่อนนะครับอ่ะเนี่ยผมใส่เกียร์ D อยู่นะเดี๋ยวให้ตากล้องดูนะครับก็เหมือนเดิมแหละครับถ้าเป็นคุณผู้หญิงที่เพิ่งเคยขับนะครับหรือเป็นคุณผู้ชายหรือเป็นใครก็ตามนะครับที่ขับแมนนวลไม่เป็นนะครับเราขับอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเรากดลบเห็นไหมครับกดลบหนึ่งทีมันขึ้น4/6เห็นไหมในกล้องเห็นไหมอ่ะนะครับ กดทีที่2เป็น4/5นะครับเราอาจจะใช้5เกียร์ก็ได้นะครับแล้วกดลบที่หัวเกียร์ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวให้กล้องลองดูนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ฝั่งนี้ เนาะเห็นไหม อยู่ฝั่งนี้ นะครับเราก็กดลบมาครับ นะให้เราใช้เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นอ่ะถ้าเกิดเรา อยู่อย่างนี้นะครับก็นั่นเท่ากับว่าข้างหน้าครับที่เป็นสีส้มคือเป็นเกียร์ที่รถใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับด้านหลังก็คือเกียร์นะครับที่เราเลือกนะครับ จำกัดใช้ถึงตรงนั้นเนาะ นี่ผมขึ้นมาบนนี้แล้วตอนนี้ผมอาจจะเบรก ผมอาจจะใช้นี่นะครับใช้แค่4เกียร์ ดูนะตอนนี้ผมจะใช้4เกียร์นะครับ เห็นปะ ผมก็จะล็อกอยู่นะครับ รถมันก็จะไม่เปลี่ยนไปเกียร์5เกียร์6นะครับเห็นไหมใช้เกียร์4อยู่ ใน4เกียร์ที่เราเลือกใช้นะครับเราจำกัดเลยเรา limit เกียร์เข้าไปเลยนะครับเรา limit เกียร์เข้าไปเลย เนาะโค้งก็เยอะนะครับตากล้องถืออาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะเพราะเดี๋ยวถึงเวลาปุ๊บนางก็เมารถอีก <laughs> ต้องค่อยๆขับ นะครับเนี่ยเพราะอะไรเนี่ยลงเขาลงยาวๆแล้วเห็นไหมครับ เห็นปะเครื่องเริ่มตื้อแล้ว นะครับเนี่ยเราก็ถ้าเบรกอย่างเงี้ยเราเบรกยาวๆอย่างเงี้ยเบรกบ่อยๆอย่างเงี้ยกดอันนี้คือผมกดเบรกนะอย่างเงี้ย เบรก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 ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวก็ไหม้ ผมพูดจริงเดี๋ยวก็ไหม้ นะครับเพราะว่ากว่าเราจะไปถึงอ่ะโหอีกไกล นะครับนี่ผมจะไปเหลืออีก31โลอ่ะ40นาทีอ่ะ ผมจะไปเขาเรียกอะไรนะ ที่เขาเป็นมุมถ่ายรูปมันเรียกโค้งพับผ้าปะ จะไปถ่ายรูปอย่างนั้น นะครับ เนี่ยผมใช้3เกียร์ บางคนบอกว่าเฮ้ยก๊อฟเนี่ยตอนมันเป็น3/3แล้วอ่ะรถมันวิ่งได้ยาวๆเนี่ยมันวิ่งได้นะครับก็ไปจำกัดไว้อยู่เนี่ย3เกียร์มันก็ตื้ออยู่อย่างนี้ทำไง พี่ก็กดบวกเข้าไป นะครับเห็นไหมให้มันเป็น4เกียร์กดบวกเข้าไป มันก็เป็น5เกียร์ นะครับเรากดบวกลบได้นะครับตอนเราใช้เกียร์ D เนี่ยตอนเราบวกลบเนี่ยคือเป็นการเลือกที่จะจำกัดเกียร์นะว่า เราจะ เลือกให้ล็อกเกียร์อยู่ที่เกียร์ไหน นะครับเนี่ยเห็นปะ เราจะใช้กี่เกียร์ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเราตั้งนะครับ ถ้าเราไม่ชินเราก็อาจจะขับช้าหน่อยนะครับเอาแบบเฮ้ยก็ ค่อยๆขับแล้วกัน ก็ค่อยๆขับแล้วกันนะเนี่ยก็กดนะครับ 3/3 ขับไปเห็นไหมครับตอนลงปุ๊บมันก็มี engine ช่วย นะครับชันมากชันไม่มากไม่เป็นไรมันก็มี engine ช่วยเราก็ค่อยๆขับ ค่อยๆขับไปนะครับมันไปได้ แต่ถ้าเกิดเราขับบ่อยปุ๊บเราจะเริ่มเข้าใจปุ๊บเนี่ยเราต้องการกำลังขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเฮ้ยมันตื้อแล้วทางข้างหน้าไม่ลาดชันแล้ว ขับได้ใช้ความเร็วได้เราก็แค่กดบวกเกียร์เข้าไปครับเพื่อ ให้รถเนี่ยมันเหยียบได้เร็วขึ้น นะครับให้รถมันเหยียบได้เร็วขึ้นเท่านั้นเองเนาะนี่ผมมาถึงโค้งอันนี้แล้วเนี่ย I love you แล้วเนี่ย แต่วันนี้เราจะขับอย่างนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยถ้ามันโล่งตอนนี้มันเริ่มไม่โล่งแล้วเพราะมันเริ่มขึ้นลงขึ้นลงแล้วนะครับผมก็ใช้เนี่ยครับ3/3นะครับคือคุม3เกียร์ไม่เปลี่ยนด้วย ไม่เปลี่ยนเพราะอะไรเพราะว่า1เนี่ยเห็นไหม ขึ้นมาปุ๊บ หักลงเนี่ย ผมก็ไม่ต้องใช้เบรกเยอะ นะครับ บางจุดใช้เบรกบางจุดเนี่ยผมก็ไม่ต้องใช้เยอะครับเพราะมันมี engine ช่วยตอนเหยียบขึ้นมา เราก็เหยียบได้แล้วถ้าเราค่อยๆขับเรื่อยๆครับเนี่ยความเร็วนะให้มาดูด้วยความเร็วนะเห็นปะ เกียร์3มันอยู่เนี่ยแหละ60 60กว่าเนี่ย70นะครับเราก็เหยียบอยู่แค่นี้นะครับ ขึ้นก็ไม่ต้องเร็ว ลงก็มีตัวช่วยแต่ถ้าชันมากๆเกียร์3ไม่อยู่ <laughs> เราต้องลดลงมาเกียร์2นะครับถ้ามันชันจัดๆจริงๆนะครับ เนี่ยเราก็ขับอย่างเงี้ย ขับไปเรื่อยๆ ดีนะวันนี้ฝนตกแล้วก็ ซอฟ หยุดแล้วเนาะมันหยุดแล้วนะครับเราก็ขับไปเรื่อย เห็นไหมแล้วขับอย่างเงี้ยครับไม่ต้องเร็วมากถ้าเราไม่ชินไม่ต้องเร็วมากนะครับ ความเร็วกับ โค้งพวกนี้ให้เป็น เขาเรียกอะไรนะเจ้าถิ่น นะครับหรือคนที่เขาขับเก่งแล้วแต่ต่อจริงๆขับเก่งนะครับก็ไม่ควรเร็วนะเพราะมันอันตราย อันนี้ชีวิตจริงไม่ใช่ในเกม นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมกดเบรกนิดนึงปุ๊บ ผมปล่อยเลยนะ เนี่ยผมเติมเบรกนิดนึงปุ๊บ นะครับไม่มีรถก็คล่อมหน่อย นะครับเห็นไหมมี engine ช่วย เนี่ยเขาลงมาปุ๊บมันไม่มีทางเร็วแบบเร็วปื๊ดไปหรอกนะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วผมก็ขับต่อไป นะครับ ใช้อย่างนี้นะครับ เราก็เริ่มกันจาก step แรกก่อนนะครับ limit เกียร์นะครับจำกัดเกียร์นะครับเท่ากับให้มันเป็นอยู่ในพวกของช่วงที่มันเป็นเกียร์ต่ำเนาะเราก็จะได้ใช้แต่เกียร์ต่ำนะครับมี engine ช่วย นะครับในการตอนลงเขา แต่ถ้าเรา เริ่มคล่องนะฮะไปแบบ step 2ปุ๊บ เราไม่อยากเล่น manual เราก็กดบวกลบเอาก็ได้นะครับ เราก็ใช้ยันเกียร์4ก็ได้ นะครับบวกลบเอาก็ได้ นะครับนี่เราก็ ผมล็อกไว้นะ3/3นะครับเนี่ยลงโค้งเห็นไหม อันนี้เราก็ผ่านโค้งหมายเลข3มาแล้วนะครับเมื่อกี้ไปแวะถ่ายรูปมา อ๋อฮะ นี่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราจะใช้ เร่งขึ้นแต่จริงๆกำลังเครื่องเราพออยู่แล้วนะครับเนี่ยใช้3/3ยาวๆก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราขับช้าก็สบายๆครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการเร่งความเร็วใช่ไหมครับ เราก็ไปบวกเกียร์เนาะให้เป็น 3/4นะก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราบวกเกียร์เมื่อไหร่นั่นนะเท่ากับว่า เราต้องคอยแบบมานั่งเล่นเกียร์แล้วนะครับ เราก็ต้องมานั่งเล่นเกียร์แล้วขับสบายๆไม่ต้องใช้ก็ได้ เพราะถ้าเกิดเกียร์ นะครับความเร็วมันสูง นะครับเกียร์มันจะ change เข้าเกียร์ต่ำไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ ถ้ามันสูงมากนะครับเกินกว่าเกียร์ที่เข้าได้มันเข้าไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ สบายสบาย นะแต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยมีทางที่เขาบอกว่าชันนะครับที่เป็นรูปรถอย่างเงี้ยชันมากๆเราไม่ชัวร์นะครับเราชะลอความเร็วปุ๊บชะลอความเร็วต่ำเราลบมาเหลือ2เกียร์ นะครับ เห็นไหมได้ยินเสียงเครื่องไหม นะครับ2เกียร์นี่ความเร็วนี่อยู่ประมาณสัก40อ่ะ นะ ปล่อยลงมาเห็นไหมครับ40กว่า ดูจากเสียงเครื่องนะ นี่คืออันนี้ผมปล่อยนะครับนะเนี่ยตอนนี้ผมเบรกเห็นปะเพราะว่ามันลงชัน นะครับอันนี้ผมปล่อย แล้วเราค่อยๆเบรก ความเร็ว30-40เอง ในกล้องน่าจะได้ยินเสียงเครื่องเนาะ นะเนี่ย ดูหน้าจอนะครับความเร็ว40กว่าเนี่ยผมเหยียบเบรกนะเนี่ยตอนถึงเวลาปุ๊บเข้าโค้งหน้าปุ๊บผมปล่อย ผมไม่ต้องไอ้นั่นมาก เห็นไหม มันมี engine ช่วย เห็นไหมครับ แล้วตอนเราโค้งเราก็เหยียบเบรกหน่อย นะครับถ้าเกิดเราหลุดมาเราต้องการความเร็วเราก็กดบวกทดเกียร์เพิ่มขึ้นไป นะครับ ในสถานการณ์ที่ถนนเป็นปกติ แต่ถ้ามันยังชันอยู่ เราก็ไม่ต้องบวกเกียร์ เราก็ใช้คุมไว้2เกียร์ก็ได้ ค่อยๆขับ ลงปุ๊บ ตรงนี้ชันแถวทางที่จะไป อะไรใช่ไหมครับ ไปสปันนะเนาะเนี่ยดูถนนเนี่ย ขับอยู่เดี๋ยวก็ทิ่มลงแล้วเนี่ย ชันมาก วันที่มาก็ช่างน่ารักเสียจริง มีฝนตกด้วย แต่ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ตอนผมขับมาแล้วฝนไม่ตกแล้วนะครับ ก็แค่ถนนชื้นๆหน่อย เนาะบรรยากาศถ่ายรูปเก็บรูปสบายๆ ถ่ายคลิปสบายๆ รถไม่ร้อน วันนี้รถไม่ร้อนนะ อุณหภูมิ 27 องศา นะครับ 27 องศา วันนี้รถไม่ร้อนเนี่ยนะครับ ก็ปล่อยลงมา ช่วยประคองลงมา เนาะก็หวังว่าแบบ คลิปพวกอย่างเงี้ยนะครับ จะมีประโยชน์นะครับสำหรับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ผมจริง ๆ แล้วการที่มาทำอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้ก๊อฟไม่ได้เก่งนะครับก๊อฟแค่แบบเฮ้ย ขับอย่างนี้อ่ะก็มาแนะอย่างนี้นะครับเราก็อยากให้ลูกค้าทุกคนที่ซื้อนะครับอย่างชัดเลยนะครับที่ก๊อฟซื้อที่ซื้อไปเนี่ยได้ใช้งานได้กล้าเอามาขับนะครับ ผมต้องบอกก่อนถนนพวกนี้เนี่ยผมก็เพิ่งเคยมานะครับ ลูกสาวผมก็เนี่ยเดี๋ยวผมก็เพิ่งเคยขับมาเหมือนกันนะครับ ขับได้เนาะ ก็ไม่ได้อยากจะแบบโอ้ยลงเอาแต่ขายรถนะครับกระจิกกระใจจะขายอย่างเดียวเลย นะครับ ก็เนี่ยเราก็จะได้มาแชร์กัน หรือบางคนมีทริคการขับหรืออะไรยังไงนะครับ พิมพ์เม้นต์กันได้นะครับ แนะนำคนอื่นด้วยเนาะนะครับ ทุกคนขับเป็นนะครับเราแนะนำให้เขาขับเป็นให้เขาไปเที่ยวได้นะครับ ผมว่ามันก็มีประโยชน์มากกว่า ดีกว่าเราเก็บไว้คนเดียว เนาะเนี่ยเราก็จะได้แบบ มี เผื่ออนาคตมีท่องเที่ยวด้วยกัน นะครับ ก็สะดวกสบาย ว้าวแทบจะยูเทิร์นอยู่แล้วดูสิ ดูโค้งใน GPS ดิ โอ้ยฉัน อ่ะนะครับก็วันนี้มาทำให้ดูนะครับสำหรับ เกียร์ออโต้นะครับมาทำให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะฮะก็หวังว่าจะมีประโยชน์ใครต้องการให้ทำคลิป แนวไหนหรือคลิปอะไรยังไงก็บอกนะครับ วันนั้นมีลูกค้าบอกให้ผมทำขับ4นะครับควบคุมความเร็วลงเขาเดี๋ยว มันไม่ได้มีโอกาสมาส่งรถขับ4อะเนาะที่แบบ เนี่ยอย่างเงี้ยได้ใช้ควบคุมความเร็วลงมาเนี่ยนะครับเพราะนั้นอยากจะทำให้ลูกค้าเหมือนกันแต่ด้วยความที่รับปากจะทำแล้วถ้าหาที่ทำไม่ได้นะครับ อะไรไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมทำลงจากร้าน ซ่อมสีตัวถังที่บริษัทผมให้นะครับก็ เดี๋ยวยังไงผมไล่ๆทยอยทำคลิปให้ลูกค้าทุกคนนะครับอะไรที่รับปากแล้วก็ทำให้แน่นอนนะครับก็โอเคยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าทางโค้งมันเยอะแล้วเดี๋ยวตากล้องผมอ้วกนะครับโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ